สวัสดีครับ ผมนายสหรัฐ จันตนันท์ เป็นประธานสภานักเรียนโรงเรียนชุมชนบ้านแม่ฮ่าง ผู้อำนวยการของเรานะครับ นายดุสิต กันทศักดิ์ ที่ตั้งของโรงเรียน หมู่ 13 บ้านศรีบุญเรือง ตำบลแม่สาว อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่ เขต 3 ครับ
สวัสดีครับ ผมนายวีรพงษ์ คำปาง วันนี้ทางโรงเรียนเราได้ประกาศเจตนารมณ์นะครับผม เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศในงานเลยนะครับ
นายดุสิต กันทศักดิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านแม่ฮ่าง ข้าพเจ้านายสหรัฐ จันตนันท์ เป็นประธานนักเรียนโรงเรียนชุมชนบ้านแม่ฮ่าง ตามที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้ดำเนินการส่งเสริมพัฒนาสภานักเรียนของโรงเรียนอย่างต่อเนื่องเป็นรูปธรรม โดยการขับเคลื่อนข้อเสนอการประกาศเจตนารมณ์ตามข้อคิดเห็นของสภานักเรียนระดับประเทศประจำปีพุทธศักราช 2563 ต่อนายกรัฐมนตรี ขอให้นักเรียนโรงเรียนชุมชนบ้านแม่ฮ่างประกาศเจตนารมณ์ของสภานักเรียนตามข้าพเจ้า ข้อ 1 การส่งเสริมให้เด็กไทยเลิกใช้ถุงพลาสติก ข้อ 2 การส่งเสริมการมีจิตอาสา เพื่อสร้างสังคมแห่งมีความสุข ข้อที่ 3 การส่งเสริมให้เด็กไทยรู้ทันก่อนแบ่งปันข่าวปลอม ข้อที่ 4 การส่งเสริมแนวทางป้องกันความรุนแรงจากการบูลลี่ นักเรียนกำมือขวาไว้ที่หน้าอก แล้วกล่าวตามข้าพเจ้า สภานักเรียน ก้าวไกล เด็กไทย พัฒนา กำมือขวาแล้วชูและเฮ่ดังๆ นะครับ หนึ่ง สอง สาม
เฮ่ ตามข้อคิดเห็นสภานักเรียน ระดับประเทศ ประจำปีการศึกษา 2563 การส่งเสริมเด็กไทยเลิกใช้ถุงพลาสติก และเลิกใช้ถุงพลาสติกในโรงเรียนชุมชนบ้านแม่ฮ่าง ด้วยโรงเรียนชุมชนบ้านแม่ฮ่าง ประกาศเจตนารมณ์ตามข้อคิด เห็นของสภานักเรียน ในโรงเรียนชุมชนบ้านแม่ฮ่าง และในระดับประเทศ ประจำปี 2563 คัดแยกขยะมูลฝอย 2. โรงเรียนชุมชนบ้านแม่ฮ่างจะสร้างความตระหนัก และส่งเสริมบทบาทของทุกภาคส่วน ในการลดรับ ลดใช้ถุงพลาสติกชนิดหูหิ้ว แผ่นบางใสต่างๆ งดใช้แก้วพลาสติก และคัดแยก และจะประชาสัมพันธ์สู่ สาธารณชน ต่อไป 3. โรงเรียนชุมชนบ้านแม่ฮ่างกำหนดวันปลอดถุงพลาสติกประจำสัปดาห์ ในปีการศึกษา 2563 และดำเนินการประชาสัมพันธ์ให้เครือข่ายชุมชน ได้ร่วมกันทำทุกวันพุธของสัปดาห์ ประกาศณวันที่ 24 สิงหาคม พุทธศักราช 2563
ซึ่งกิจกรรมของเรานะครับจะมีดังนี้ 1. การวาดรูประบายสี ตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 2. การแต่งคำคมคำขวัญตั้งแต่ชั้นป.4 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 สำหรับมัธยมนะครับ เราจะมีอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือการแต่งชื่อให้กิจกรรมของโรงเรียน ครับ
โรงเรียนชุมชนบ้านแม่ห้าง สถาบันนำส่องทางเกียรติศักดิ์ศรี เด่นสง่าพัฒนาวิชาดี กีฬาเก่งเคร่งวินัยน้ำใจงาม สุวิชาโนภวังโหติ สิทธิสุดซึ้งถึงคำสอนพระคุณที่สามศรีมณีราชนุกุลคืออีกนามศิษย์จดจำผู้รู้ดีคือผู้เจริ
นะครับ นายวีรพงษ์คำปางมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ
ญ
วันนี้
ศร แดงเหลืองสดใสวิไลเด่น ถิ่นแดงเหลืองนี่เป็นที่สรรเสริญ โลกแดงเหลืองรุ่งเรืองนำความเจริญ พวกเราก้าวเดินในประชาธิปไตย
ชั้นอนุบาลนะครับผม
โรงเรียนชุมชนบ้านแม่ฮ่าง สถาบันนำส่องทางสว่างไสว แดงเหลืองนามประเทืองว่าเกรียงไกร สุดหัวใจไม่เคยลืมแม่ฮ่างเลย แดงเหลืองนามประเทืองว่าเกรียงไกร สุดหัวใจศิษย์ไม่ลืมพระคุณเอ๋ย โรงเรียนชุมชนบ้านแม่ฮ่าง สถาบันนำส่องทางเกียรติศักดิ์ศรี เด่นสง่าพัฒนาวิชาดี กีฬาเก่งเคร่งวินัยน้ำใจงาม สุวิชาโนภวังโหติ ศิษย์สุดซึ้งถึงคำสอนพระคุณที่สาม ศรีมณีราชนุกูลคืออีกนาม ศิษย์จดจำผู้รู้ดีคือผู้เจริญ สีแดงเหลืองสดใสวิไลเด่น ถิ่นแดงเหลืองนี่เป็นที่สรรเสริญ โลกแดงเหลืองรุ่งเรืองนำความเจริญ พวกเราก้าวเดินในประชาธิปไตย โรงเรียนชุมชนบ้านแม่ฮ่าง สถาบันนำส่องทางสว่างไสว แดงเหลืองนามประเทืองว่าเกรียงไกร สุดหัวใจไม่เคยลืมแม่ฮ่างเลย แดงเหลืองนามประเทืองว่าเกรียงไกร สุดหัวใจศิษย์ไม่ลืมพระคุณเอ๋ย